เสี่ยออฟถอยครับ เสี่ยวไปใส่ ตรงไปพูดเลยวะ ไปเลย มาพี่ นี่ครับ ขนาดถอย ทางตรงนะครับ มันไม่ใช่ว่าถอยยากถอยง่ายนะครับ ถอยรถพ่วง
มันบ่ตรงว่ะ มันดึงลงสิ
ฮะ มันปีแน่นละ พอ พอ ตรง มาพี่นี่ไหม มันจะปีไปทางคุณแล้ว เออ ไป ดันไป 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 <laughs> ขวา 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 <laughs> ขวา ขวา เอาดากไปขวา เอาดากไปขวา ไม่ได้ก็ถอยใหม่ครับ นั่น รถหกล้อเนี่ยมันไป ค่อยๆไม่ได้ครับ ต้องไปแรงๆครับ เอางานเข้าแล้วบัดนี้ ไปพุ่งเลย ให้เอามาใส่เอามาแต่พุ่นบ่
ครับที่ของเดวุฒิจุดหมายมัน
เทมาแต่พุ่นบ่
ไม่รู้กัน
แรงๆเลย ตรงๆ <laughs> ลืมล็อกลูกเดี๋ยวนี้ เป๊ะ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  เยอะ เป๊ะไปพุ่น
เลี้ยวไปตัดทางเลยน่ะ
ฮะ
เลี้ยวไปทุ่งเงิน ไปวนรถกลับมา พ่อเทมันน่ะ
ยักแล้วล่ะ ไปเรียกน้อยเดียวนี่
ข้างแม่เดี๋ยวไป
<laughs> ใจเย็นมันกัดเป๋ธรรมดาแล้วเนาะ ส่งซ้ายไปทางพุ่นส่งดากไปทางซ้ายทางขวา เออนั่นละ <laughs> โอ้ยอย่าว่าเว้ย ฮะ เอาตรงนี้เล่นปะ มันคือยังแท้ โอ้ นี่ครับ มันถอยยากนะครับ ขนาดเดินหน้ายังเป๋ลงข้างทางนะครับ รอพี่น้องลองคิดดู <laughs> ขนาดเดินหน้ายังเป๋ลงข้างทางนะครับ แล้วนับภาษาอะไรจะถอยหลังนะครับ นี่มันเป็นดินทรายข้างล่างนะครับ ด้านข้างเนี่ยเป็นทราย เขาเรียกว่าอันนี้เป็นหลังเต่าครับ แล้วมันก็แคบด้วยนะครับ ถอยต้องแม่นมาก รถหนักนะครับ ถ้าถอยแล้วมันเป๋เนี่ยมันจะ ลงมานะครับ เพราะว่าดินอันนี้มันก็ลื่นด้วยนะครับ หินนี่ หินที่เอามาใส่นี่ครับ นี่ครับ วัดป่าช่องชาติครับ ช่องชาติ นี่ครับที่ เราไปไหว้เมื่อช่วงปีใหม่ครับผม ช่วงปีใหม่เนาะ ที่พา ครูนุ้ยนะครับ กับ คุณตันเต่าเทอร์โบครับกับเจแว่นครับมาไหว้นะครับ ตรงนี้แหละ พุทธรูปองค์นี้แหละครับ สวยงามมาก เมื่อยแล้วเลยท่านเสี่ยบุ๋มมามือนี้ โอ้โหสองคันครับ จมสองคัน ของเสี่ยบุ๋มกับ ของเสี่ยน้องครับ ติดสองคัน เหนื่อยเลยครับ วันนี้ ถ้าผมได้มาเมื่อวานนี้ยิ่งหนักกว่านี้ครับ เมื่อวานนี้ครับ เมื่อวานนี้ติดทั้งทีมเลยครับ <laughs> เมื่อวานนี้มาลงวันแรกนะครับ มาวันที่สองนี่ก็มาเก็บงานนะครับ แม่น บ่กลับทางนี้เดี๋ยวเฮา
เนี่ยกลับท่านนี่แหละครับ
ฮะ
กลับบ้านท่านนี่แหละเลี้ยง
เจ้
ไปน้องบัวซูชิกันนะครับแล้วเขาออกว่าออกรุ่นเหรอ
โอ้ ใกล้กว่าเด้นี่
เห็นปะ
ไปทางนี้ใกล้กว่า เขาเคยมาอยู่ ข้ามไปนี่กับแม่นแล้วเนาะนี่มันก็ไปออกบ้านนั่น
นี่นะผมก็ชี้ร้านลงไปเดียวเนี่ย
นี่ฮะ
ผมจะลงไปให้นายข้าม
ลัดไปเนี่ย
รถผมแห้งอยู่
โอ้
บ่ติดน้ำมูด้วยล่ะ
<laughs> มีทางไปอยู่
มัน ลูกน้องข่อยแล้วที่ไข่มัน
ถามตรงนี้
น้อยๆใจๆนะ เอาดูบ้านกับเบิดมือมื้อนี้ก็อีกแล้วเนาะ
<laughs> โอ้ยมันวนได้ตัวนี้
มันไหลนะ ไหลลงบาทเดียวมันลงจุ่มเลย
ผู้ใด เจ้าของสอนลูกจากไหนเจ้าของอ่ะ
ที่เขาเจ้ามันเป็น ก็เป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมเลยเนาะ
จ้ะ
มันบ่เป็น เข้าไปจั่งซี้จักหน่อยแหม
จ้ะ
เขาเจ้าก็ฝังหัวมา เหลี่ยมจั่งซี้เลย
อืม
น่าจั่งซั้นจั่งซี้มันค่อยสิ slope กับทางแหน่จักหน่อยแม่นบ่
อันนี้เป็นปลาเขาใส่มุมเลย
ปักใส่มุมเลยไหม
มุ่งทำเจ้าอยาก
มาแล้วคู่ปรับเสี่ยออฟครับ
ได้ตามสเต็ปมันบ่ เจ้าจะเห็นหลังเต้าเจ้าดีเกินเลย
<laughs> ว้าเบรกอยู่ดีป่ะล่ะ อ๋อ แต่ขนาดมาแต่แม่มันยังสิบ่หวิดเนาะ ย่ำทางเสียก่อน
รถขึ้นด้วย
อะไร
ขึ้นไม่พูดเลยวะ
ฮะ
ที่จะรถขึ้นนี่
พี่เมย์
ที่รถนี่วะ
เตะ
ออกมันอันจอดกันเด้อ
ว่ากระดกดอก
เยอะเยอะ ได้ได้
โอ้
ไป ไป เรียกเรียก
โอ้โห
ไปไปเรียกมาเดียว
ถอยกลับอีกวะ
ขึ้น
ถอยกลับอีกวะเนี่ย
ครับครับ ลงลงลง ลง
ขออีกรอบหนึ่งตรงนี้
อะไรนี่
ใส่มุมก็ได้มั้ง ใส่มุมมันเต็มน่ะ
ตาขังไป ตาขังไป
มุมมันเต็มไป
นี่ต้องฝากนะ
มุมนั้นคือเทลงหลายอยู่งั้น
สามแยกเต็มไป
ทำได้แล้ว
สามแยกเต็มไป
หันแจ้งเลยนะมันไหนเลย
อะไรวะ
มันหลายแล้วงั้นที่เอารถไถเอารถไถ
สามแยกแจ้งเลยนะมันไหลเนาะ
โอ้หลายแล้วเนาะรถเลี้ยวแปลว่าเขาเทไปเดี๋ยวลงปลามันลงนู่นน่ะ
ไปเขาเรื่อง
มันหนาแล้วเอารถไถกวดใส่เอา
รถไปครับเก็บหลักที่หินไม่
<laughs>
เสี่ยออฟครับ
อันตรายครับ ไปบ่ได้ครับ
ได้นาเลดมา ว้าย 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 ไปยัง <laughs> ว้าย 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 <laughs> เฮ้ย อ่ะ ภารกิจจบสิ้นครับวันนี้
บินแล้วอยู่ใดล่ะ
ฮะ
ถ้าจะถ่ายภายในใดเดี๋ยว
เอา ว่าท่านใดบ่ครับ ครับ เดี๋ยวเราก็มาให้ดอก พุ่นละ ต่อรถพุ่นละครับ ต่อพ่วงพุ่นละ